สวัสดีครับพี่น้อง ยูทูบเบอร์สายลุงพลนะครับมื้อนี้ กระท่อมชมจันทร์ channel นะครับ ลุงอ่อนจันทร์ปะเปียกนะครับ มาเฮ็ดคลิปขึ้นมานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงพล ในช่วง สองสามมื้อที่ผ่านมานะครับมีประเด็นที่เฮ็ดให้ลุงพลอาจจะบ่สบายใจหรือว่า มีความกระวนกระวายใน ในสิ่งที่ผู้คนเขา มองนะครับเขามองหรือว่าเขา คิดสิร้องเรียนลุงพลเนาะ มื้อนี้นะครับกระท่อมชมจันทร์ channel ก็มา เฮ็ดคลิปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเป้าหมายคือเป็นกำลังใจนะครับเรื่องราวต่างๆก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนาะเมื่อมันเกิด มันก็มี ทางนะครับในการแก้ไขนะ เหตุมันเป็นอย่างไรมันก็แน่นอนล่ะเฮาคงสิมีมีการแก้ไขนะครับ พี่น้องครับอย่าลืมเข้ามาแล้วก็กดแชร์กดไลค์กระท่อมชมจันทร์ในเด้อพี่น้องนะครับ เอฟ ซี พอต่อนะครับก็ บ่มีหยังหลายนะครับแต่ว่าก็อยากมาเว้าอยากมา ทำความเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่ลุงพลเฮ็ดนะครับผมก็เชื่อว่าลุงพล เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับอ่าหยังล่ะเรื่องการหยอกล้อกันหรือเรื่องการเล่นกันหรือว่าต้องการสอนลูกสอนหลานผมว่ามันมันก็เป็นธรรมดานะครับเนาะมันก็บ่เหมือนกับบ่ได้มี อ่าอีหยังที่มันน่าจะไปเป็นเรื่องที่หนัก หรือว่าเป็นเรื่องที่น่าจะผิดมากไปกว่านั้นบ่แม่นนะครับเพราะว่าพอ ลูก สองคนนะครับลุงวางกับลูกนะเพิ่นก็มาอยู่นำลุงพลลุงพลก็ได้ให้การดูแล ช่วยเหลือผมว่ามันมันเป็นสิ่งที่ดีโดยซ้ำไปเนาะในขณะเดียวกันลุงวางเพิ่นบ่มีเมียนะครับเพิ่นเป็นคนที่บ่ทันมีเมียแต่ว่าเพิ่นก็ดูแลลูกสองคน นะผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องหาวิธีหาทางที่จะ เฮ็ดให้ เจ้าของมีรายได้ขึ้นมานะครับเพื่อจะซอยลูกซอยเต้าให้ได้อยู่ได้กินได้เรียนหนังสืออันนั้นผมว่าเป็นเป้าหมายของพ่อแม่ทุกคนนะครับลุงวางเพิ่นอาจจะเป็น ผู้ที่ มีประสบปัญหาผู้หนึ่งในเรื่องของครอบครัวเนาะอันนี้เฮาก็สิบ่ว่า บ่ว่ากันทุกคนก็มีมีปัญหาเผชิญปัญหาทั้งนั้นแหละแต่ว่าปัญหาเฮามันอาจจะบ่คือกันครับ เอฟ ซี ปัญหาลุงวางก็เป็นปัญหาลุงวาง ที่ต้องมาอยู่ในการดูแลของลุงพลหรืออยู่กับพี่กับน้องยูทูบเบอร์อยู่หันบ่แม่นแต่ลุงพลผู้เดียวทุกคนก็ให้ความฮักกับน้องนะครับกับน้องกับลูกของลุงวางเนี่ยนะครับผมเบิ่งอยู่ได้ครับผมก็เห็นคลิปเห็นหยังน้องก็มีความสุขน้องก็ สิได้เรียนหนังสือนะครับอยู่ใกล้พ่อใกล้แม่นี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับการที่เว้าเรื่องของการดูแลนี่พอ พอวางเนี่ยเพิ่นก็ดูแลลูกเพิ่นได้ครับได้ดีแล้วก็มีลุงพลมาซอยป้าแตนมาซอย หลายๆคนมาซอยผมผมก็ยังมองในแง่ดีอยู่เด้ครับก็บ่ทันเห็นใน มองในแง่ร้ายว่ามาทารุณกรรมเด็กน้อยบ่หรือว่ามาเฮ็ดให้เด็กน้อยด้อยค่าเด็กน้อยบ่แม่นครับมีแต่กำลังให้กำลังใจเด็กน้อยยกยกขึ้นแม้แต่พ่อเพิ่นนะจากรายได้บ่มีมาอยู่นำลุงพลก็มีรายได้เฮ็ด YouTube ก็มีคนเข้าไปเบิ่งไปกดแชร์กดไลค์มีคนโอ้ยมีคนไปติดตามหลายกว่ากระท่อมชมจันทร์หลายเท่าครับ กระท่อมชมจันทร์นี่ก็ถือว่าเฮ็ดช่องมาโดนก็ยังบ่ประสบผลสำเร็จหรอกครับแต่ว่าลุงวางไปอยู่หั่นเนี่ยได้ทั้งความฮักความเมตตาจาก เอฟ ซี เฮ็ดบ้านให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ นั่นแหละครับคือสิ่งที่ อ่าจริงๆในมุมมองของลุงเนี่ยลุงก็คิดว่าลุงพลเฮ็ดเฮ็ดได้ดีนะฮะ ซอยคน มันมันบ่มีผู้ใดว่าดีหรอกครับการการซอยคนนี่จะบ่มีผู้ใดว่าบ่ดี <laughs> ขออภัย มีแต่คนว่าดีครับมีแต่คนชมเชยมีแต่คนอยากซอยอยากสนับสนุนเห็นจาก เอฟ ซี นะครับหลายๆท่านก็ ซอยโดยการฟังเบิ่งโฆษณา ซื้อสินค้าลุงพลนะครับลุงพลก็นำเงินที่ได้มาก็เอาไปซอยเนี่ยแหละครับซอยพี่ซอยน้องอย่างครอบครัวลุง ลุงหว่างเนี่ยนะครับกับลูกที่มาอยู่นำเนี่ยผมก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าผู้คนเฮามองต่างมุมมองคนละอย่างมองไปอีกแบบหนึ่งผู้อยากเฮ็ดคอนเทนต์ก็ก็อยากเฮ็ดแต่คอนเทนต์จนลืมว่าคนเฮาเนี่ย เฮ็ดดี ก็แทนที่สิย่องกันแน่ว่าเฮ็ดดี จับเอาแต่แนวบ่ดีไปเว้ามันก็เป็นปัญหาเนาะ ผมผมก็บ่ได้ไปว่าดอกครับเอาก็เป็นสิทธิของพวกท่านเนาะพวกท่านอยากเว้าอยากว่าก็ว่าไปพวกท่านอยากฟ้องก็ฟ้องไป ลุงพลก็มีหน้าที่ที่จะไปชี้แจงความเป็นจริงว่ามันเกิดหยังขึ้น เท่านั้นนะหน้าที่ลุงพลป้าแตนหรือยูทูบเบอร์ก็ซอยกันครับปกป้องนั่นแหละ มันบ่มีไผ สิบ่ปกป้องกันครับนี่แหละเพิ่นว่าคนเฮาฮักกันเนาะในมุมมองหนึ่งน่ะคนที่อยู่นำกันคนที่ อ่าซอยเหลือกันคนที่มี อ่าความ เขาเอิ้นว่ามามาอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยเกิดหยังขึ้นมันก็ต้องปกป้องซอยกันเนาะผมก็เห็นยูทูบเบอร์เห็น อ่าลุงวางก็มาปกป้องลุงพลมาซอยนะครับแม้คนอื่นสิว่าจังไดว่าลุงพลบ่ดีลุงพลเป็นจังซั่นจังซี่แต่ว่าคนอยู่หั่นเขาก็ฮู้ดีว่าลุงพลเป็นจังไดลุงพลมาบอกหลายเทื่อเด้ครับว่าลุงพลเป็นคนเว้าแฮงเว้าเสียงดังแล้วก็มักหยอกคนที่หยอกได้บ่แม่นว่าไปหยอกทั่วทีปทั่วแดนเด้ไปหยอกคนที่เพิ่นบ่ฮู้จักลองไปหยอกเบิ่งที่ลุงพลว่าเขาสิเตะเอา แม่นบ่ครับอันลุงพลก็หยอกลุงวางหยอก ไทบ้านนอกหยอกหลายๆคนอยู่หั่นก็ถือว่าทำงานร่วมกันเป็นคนทีมงานเดียวกันมันก็หยอกกันได้ครับเพราะว่าเข้าใจกันแล้ว คันหยอกบ่ได้ลุงพลก็คงสิบ่หยอกดอกครับคนเฮานี่บางเทื่อหยอกเทื่อเดียวก็ฮู้ดอกครับว่าเขามักให้หยอกบ่เขาให้เล่นได้บ่นะครับผมอยากบอก เอฟ ซี นะครับว่าที่ลุงพลเฮ็ดน่ะเพิ่นเฮ็ดไปเพราะความคุ้นเคยคนฮู้จักกัน นะคนที่อยู่กินนำกันกินสุกกินดิบนำกันนะครับอันนี้ผมอยากให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจนะครับบ่แม่นว่าผม อ่ามาเพื่อ สิมาว่าเออมาปกป้องกันไว้ บ่จังซั่นมันบ่แม่นนะครับผมก็มองไปตามความความคิดนะผมว่าอยู่ไสก็ตามวงองค์กรใดก็ตามครับมันบ่มีไผสิบ่ฮักกันหรือว่าดูแลเบิ่งแยงกันหรอกครับการหยอกกันเล่นกันก็อยู่ในกลุ่มเพิ่นเนาะอาจแม่นอยู่อาจจะถ่ายคลิปหรือว่าเฮ็ด ไลฟ์สดไปหรือหยังก็ตามมันมันมันก็สิมีบ้างล่ะคนเฮามันก็สิมีหลุดมีหยังไปก็ธรรมดานะครับแต่ว่าที่จ้อง ผิดกันอย่างเดียวเนี่ยโอ้ยผมก็บ่อยากสนับสนุนนำเด้อนะครับผู้ที่คิดเฮ็ด อ่า อันเฮ็ดคอนเทนต์แนวนี้ก็อย่าอย่าเฮ็ดเถอะครับผมว่าเบิ่งกันเอาสิ่งที่มันเป็นหลักเป็นฐานบ้านเมืองก็มีกฎหมายมีแปรบ่แม่นว่าเฮาขึ้นมาสิพิทักษ์ความดีก็ต้องพิทักษ์ไปหมดนะครับบ่แม่นมาพิทักษ์มาเว้าแต่อยู่กับนี่ลุงพลนี่อย่างเดียวลุงพลเฮ็ดหยังก็เจ้าจ้องอยู่นี่เจ้าเจ้าก็ไปจ้องหม้องอื่นคนเฮ็ดผิดคนค้ายาบ้าเจ้าก็ไปตามจับเบิ่งเป็นหยังนะครับแม่นบ่นะครับคันคันสิคิดแนวนั้นเนาะ คันเฮาสิคิดทำดีเป็นคนดีเฮาก็ช่วยกันปกป้องเออก็มันผิดอีหลีเนี่ยผมว่ากฎหมายบ้านเมืองก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็บ่อยู่ไกลหรอกครับผู้ใดเห็นผู้ใดก็อาจจะไปฟ้องร้องกันได้นะแต่ว่านี่มันเป็นกลุ่มที่ว่าอืมมีอคติต่อกันแล้วก็ไปเว้าไปจาแบบนี้มันผมว่ามันมันก็บ่ควรหรอกครับเนาะแต่ว่าผมก็ให้กำลังใจลุงพลเด้อสู้ไปลุงพลสู้ต่อไปบ่เป็นหยังครับเฮาทำดีแล้วก็เฮายอมรับในสิ่งที่เฮาเฮ็ดนะครับเฮาเฮ็ดด้วยความ สัตย์จริงก็บ่เป็นหยังครับคุณงามความดีสิปกป้องเด้อลุงพลป้าแต๋นครับสำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนผมก็เฮ็ดคลิปขึ้นมาเพื่อให้กำลังใจลุงพลครับสวัสดีครับ